วันนี้แวบเข้ามาทำสวนแอบดีใจ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า ต้นหมาน้อยเครือหมาน้อยหรือว่า กุงไอ้ขะเมาเนี่ยที่เป็นพืชสมุนไพรที่ผมปลูกไว้ดูเล่นนะครับ เป็นงานอดิเรกเนี่ยมันได้ทำการออกดอก ก็เลยทำให้ตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะว่า พอดีไม่เคยเห็น ดอกสภาพจริงมันตั้งแต่เราปลูกปลูกมาตั้งแต่กิ่งชำชำรากเล็กๆครับจนจนมีดอกครับ ก็ รู้สึก ตื่นเต้น แทนว่าเออมันมันดอกมันเป็นอย่างนี้เอง แล้วดอกก็ถือว่าดอกสวยนะครับ สมบูรณ์ ดกแน่นเชียว แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะติดฝักเป็นยังไงหรือติดเม็ดเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่เคยเห็นครับ เคยเห็นแต่เป็นใบหรือเป็นเครือเป็นเถาแล้ว ก็เลยคิดว่าเป็นการทดลองสนุกๆของผมนะครับ เป็นงานอดิเรกก็ทำสนุกไป